สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับเช่นเคยอยู่กับผมก๊อฟฟี่จิรัฐวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมต๊อบวุฒินานาหิมนะครับ มาพร้อมกับมัคคุเทศก์กิติมศักดิ์อาจารย์เสรีวงศ์มนทาสวัสดีพี่อิทครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอ่าต๊อบเข้าเข้าห้องสอบช้า
อ๋อครับโอเค
นะคะอ่า
<laughs> รีบเลย
เพราะเราบอกว่าคนไปเที่ยวพิษณุโลกเนี่ยเขามักจะไปที่ไหนต่อกันซึ่งก๊อปปี้เขาก็แย่งเมืองอุตรดิตถ์ไปเรียบร้อยแล้วเมือง
อ่า
ฮะ
ลับแลเมืองที่ห้ามพูดโกหก
เมืองไหนอีกอะ
ครับ
เมืองที่มีผลไม้มากมายเป็นเมืองรองที่มีศักยภาพในการจะส่งเสริมให้เป็นเมืองเป้าหมายของการท่องเที่ยว
อืม ครับ
แต่ยังขาดการโปรโมทอย่างหรือว่าการส่งเสริมอย่างแท้จริง
อือหือ
อืม
นะและมันอยู่นอกเส้นทางด้วยนะ
อาใช่ไม่ใช่ถนนหลัก
ต้องนั่งเครื่องบินไปลงพิษณุโลกแล้วขับรถต่อไปนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงียบเงียบกลางคืนเนี่ยเข็มตกน่าจะได้ยินเสียงนะคะ
ครับ เงียบจริงๆยอม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยอมจริงเมืองนี้เงียบเงียบ
จริงเงียบมากกลางคืนเงียบเนี่ยแต่ตอนเช้าเขามีร้านอาหารที่อุคนแน่นมากเลยนะอาหารเช้าเขาเ
เงียบจริง เอาละฮะ
เออ
ป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กเป็นอะไรเงี้ยอร่อยมากอ่ะตอนเช้าต้องไปอ่ะ
อาโอเค อ่ะ
เขาเอาอุตรดิตถ์ไปแล้วยังเหลืออีกสามเมือง
ที่อยู่ใกล้พิษณุโลกเหรอ
สามเมืองค่ะ
สามเมืองต้องเป็นเมืองบริวารไหม
ไปเรียกเขาเขาโกรธนะพวก
<laughs>
จังหวัดติดกัน
พังงาพวกกระบี่เนี่ยมาบอกเป็นเมืองบริวารภูเก็ตเขาโกรธเอาเป็นเมืองที่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นเครื่องบินไปลงพิษณุโลกแล้วสามารถขับรถไปต่อเมืองเหล่านี้ได้
ไปเลย เลยได้ไหม
ไม่ได้อยู่ตะวันออกเฉียงเหนือเพียงแต่ว่า
ไกลไปนิดนึง
จังหวัดที่ต๊อบควรจะไปเนี่ยมันสามารถมองเห็นเลยได้อ่าจังหวัดอะไร
อ่า มีพิจิตรได้ไหม
อ่าโอเคได้อ่ายกให้ละหนึ่งจังหวัด
พิจิตร สุโขทัยได้ไหม
อ่า
สุโขทัย
อ่า
อ่าก็ได้สอง เอาทีละหนึ่งก็ได้ <laughs>
<laughs>
โอเคพิจิตรสุโขทัยยังเหลืออีกจังหนึ่งจังหวัด
กำแพงเพชร
ไม่ใช่ไกลเกินเหตุ
ใครเกินเหรออ่า
สุโขทัยชั่วโมงนิดๆเองกำแพงเพชรเกินชั่วโมง
อ่าใช่สุโขทัยชั่วโมงนิดๆพิจิตรติดกันนิด
นอกจาก พิจิตรติดอะไรอ่ะแล้วมีอะไรไปเพชรบูรณ์
เออแบบนึกว่า
ๆเออเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
จะไม่ตอบ
อุ้ยเพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออฝั่งนี้
ในหลวงเนี่ยท่านทรงมีพระดำรัสถึงความยินดีของคนไทยที่ศรีเทพเพชรบูรณ์ได้เป็นเมืองมรดกโลกด้านวัฒนธรรม
อื
ใช่เออเพอ๋อ
อ่า
มน่าจะตอบแล้วเชียร์สีเทพเห็นไหม
เพชรบูรณ์โอ้โหไม่ไปไม่ได้เลยนะเออเห็นไหมตอนเนี่ย
อ่า <laughs> จะตอบแล้วเชียว
เข้าห้องสอบช้าไปนิดนึงนี่แม่
โอ้โห
<laughs>
รู้สึกว่าถ้าเกิดเข้าห้องสอบเขาก็ขอเก็บกระดาษก่อนนะ เอาเอาจังหวัดที่พูดมาก่อนเลยเอาพิจิตรไปไหนพิจิตร
อ่า พิจิตรไปไหนเมืองชาละวันเหรอ
เขาเป็นเมืองชาละวัน
เออพิจิตรไปไหนอ่ะ
อ่ะ
เป็นเมืองผ่านไม่เคยไปจริงๆนะไป
ใช่
พี่เนี่ยเคยไป
แล้วรู้อย่างเดียวว่ามะม่วงอร่อย มะม่วงที่พิจิตรอะมีไม่แถวบ้านมี
เหรอ
มยงชิดเขาต่างหากที่อร่อยเขาเองเนี่ย
คนเขาไปปลูก
มานั่งบ่นกับพี่
อืม
นะประชาสัมพันธ์จังหวัดของเขาในสมัยนั้นนะ ซึ่งตอนนี้คงจะเปลี่ยนคนไปแล้ว อาจารย์เวลาพูดถึงมะยงชิดอะคนเขาพูดถึงแต่นครนายก
นายกอ่า
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยที่ขายขายอยู่ที่นครนายกเนี่ยขนมาเป็นคันรถจากเอ่อพิจิตรเลยนะคะ
มาจากพิจิตรเนี่ยนะ
พี่ได้บอก
ไกล
แต่ไปดังที่
อะไรรู้ไหม
อยู่นะ
นครนายก
พี่ก็เลยบอกว่า มันก็อยู่ที่การประชาสัมพันธ์ที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แหละค่ะ
อื
ก็ในเมื่อนครนายกเขาประชาสัมพันธ์ว่าเขาเป็นเมืองมะปรางเป็นเมืองมะยงชิดจนกระทั่งเขาได้
ม
จี ไอ นะคะ
อืม
uh, Geographic Identification แล้วพิจิตรเองเนี่ยทำไมถึงไม่พูดล่ะคะว่ามาจากตัวเองอ่า
อืม
เช่นเดียวกันกับคนชุมพร
อืม
อันนี้ไม่ใช่สับปะรดภูเก็ตนะคะสับปะรดชุมพร พี่บอกเหรอคะ
บัฟกันไปบัฟกันมา
ใครๆก็เรียกสับปะรดกรอบเนี่ยว่าเป็นสับปะรดภูเก็ต
อ่า
ใช่สับปะรดกรอบเออเราก็จำได้ว่าภูเก็ต
เออพอเราบอกกล้วยเล็บมือนางกล้วยปักใต้ไม่ใช่นะคะปลูกได้ที่หลังสวนที่ชุมพรอย่างเดียว งานประชาสัมพันธ์ส่งเสริมมันเป็นสิ่งสำคัญงั้นที่เราสองคนพูดว่าพิจิตรไปไหนเนี่ย แสดงว่าอะไร
อืมอืม
ก็แสดงว่าพิจิตรขาดการพัฒนาและการส่งเสริมการท่องเที่ยว
พิจิตรไปไหน
ดังนั้นเมื่อรัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง จะทำให้คนคิดถึงพิจิตรแง่ไหนมุมไหนอย่างไร คนพิจิตรถ้าดูรายการนี้อยู่ไปทำการบ้านด้วยค่ะ
ก็เนี่ยพอพูดถึงพิจิตรสิ่งที่นึกอยู่ถึงถึงอย่างแรกก็
พิจิตรอืม
เป็นเมืองชาละวันเท่านั้นเองใช่ไหมแต่ไม่รู้จะไปไหน
คือเมืองชาละวัน อืมชาละชาละวันมีอะไร มีฟาร์ม
พี่เองเนี่ยไปพิจิตรไปนอนค้างด้วยนะแต่จริงๆไม่ได้เที่ยวนะเพราะว่าที่ไปเนี่ยคือไปบ้านของลูกศิษย์แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวพาไปอะไร
แล้วก็
ไม่เห็นมี
อย่างเงี้ย
รู้รู้จักอย่างมากคือช่วงเทศกาลอะไรนะมีบึงบึงสีไฟใช่ไหมที่พิจิตรใช่ไหมบึงสีไฟอะ
อะไรเลย
แต่มันไม่มีการโปรโมทอย่างเต็มที่อ่ะเรายกเว้นจากวันนี้ไปแต่ว่าให้รู้ว่าจากพิษณุโลกเนี่ยสามารถขับรถไปพิจิตรได้อ่ะต่อมาสุโขทัยประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่สุโขทัยเนี่ยบางคนเขาก็ไปพิษณุโลกพักที่โรงแรมที่พิษณุโลกนะโรงแรมที่เขานิยมพักกันคือท็อปแลนด์แล้วก็เสร็จแล้วพอตอนเช้าเนี่ยฝรั่งมังค่าก็จะลงมากันเยอะแล้วก็มีรถมารับเพื่อที่จะไปเที่ยวอุทยานสุโขทัย
ไม่เห็นมีเลย
เออ
ขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆ
เออผมอยู่พิโลกผมได้ไปอะไรจองพักอายาลายังยากเลยตอนนั้นไปเสาร์อาทิตย์อะ <laughs> ต้องไปอยู่โรงแรมอะไรนะอะไรนะ
แต่โรงแรมท็อปแลนด์เนี่ย เขาชอบพักกัน
โรงแรมอะไรน่านน่านน่านเจ้าไงอ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นสุโขทัย
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไปเที่ยวอย่างอื่นแค่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็น่าไปเที่ยวแล้ว
อื
แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อ่
อ
อ่ะอันนี้ต้อื
า
ม
งถามก๊อปปี้
ครับ
ถ้าเกิดต๊อบสอบตกตอนนี้ไม่ผิด แต่ถ้าก๊อปปี้สอบตกผิด
อ่าแล้วได้ของกินใช่ไหมถามถูกคนแล้วล่ะครับ
อ่ามัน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 มีหมูด้วยเพราะฉะนั้นต้องถามว่า
ใช่เปล่า
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นๆอย่างไร
น้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทั
ไม่มี
จริงป่ะ
ยใส่ถั่วฝักยาว
อ่าถั่วฝักยาวหั่น
ใส่เลือด
แล้วก็
เฉลียงไม่มีเลือด
ใช่แล้วก็เป็นกุ้งแห้งไหมกุ้ง
เหรอ
อ่ามีกุ้งแห้งอ่ามีอะไรอีก
ฝอยนะใช่
มีหมูแดงมีหมูสับมีหนัง
อ่ามีหมูแดงหมู
มีมีแคปมะ
หมู
สับใช่ใส่พร้อมกัน
มีแคปมะมีแคปหมู
ฮะ
แล้วก็กินกับแคบหมูนะ
อะไรพวกนี้
แคปนี้
ถูกต้อง
อ่
ใส่ข้างนอกไม่ได้อยู่
ค่ะ แล้วก็
า
ในถ้วยมา
น้ำเนี่ยเป็นน้ำต้มยำ
ใช่เป็นต้มยำ
มันน้ำต้มยำเหรอ
เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มยำแบบต้มยำกุ้งนี่ไม่ใช่น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็หมายความว่า
โอ้มันก็จะออกแบบ อ่าเป็นน้ำต้มยำหอมพริกเผา
มีถั่วมีมะนาวมีพริกมี
ใช่ ก็คือต้มยำ
อ๋อ
น้ำปลานั่น นั่นแหละเขาเรียกว่าน้ำต้มยำอ่าต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อื ม ต้นตำรับเขาเลยก็คือเป็นชื่อจาก
อืม
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดที่กรุงเทพตอนนี้นะ
สุโขทัยคือมาจากตรงนี้เนี่ยนะ
มีร้านอร่อยอยู่ที่อ่าซอยอะไรอ่ะ อ่าซอยรัชดาสามสิบหกหรือสามสิบแปดเสือใหญ่อุทิศอ่ะ
สามสิบหก
เออสามสิบหกแล้ว
อืม
รัชดาสามสิบหก
เข้าไปลึกๆอ่า ชื่อครัวอรรถรส
เหรอ
อย่างนี้เลย
ไม่ค่อยถนัดย่านรัชดาต้องถามพี่ก๊อปปี้รัชดาอะไรแถวนั้นน่ะ
พี่อยู่ต้นต้น
อ่ะ
ซอยสี่
<laughs> อ๋อต้นต้นเหรอ
ซอยสี่ อ่าโอเคนี่คือสุโขทัย
<laughs> เออ ครับ
ทีนี้อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปเพราะว่าประเทศไทยเราได้รับ
อ่านี่ไงนี่ไง
การประกาศว่าศรีเทพ ซึ่งเป็นเมืองโบราณได้ขึ้นทะเบียนเป็น แหล่งมรดกโลกประเภทวัฒนธรรม
ทางวัฒนธรรม
นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย จะมีอารยธรรม นะครับของไทยเราก็คือทวารวดีอยู่ที่นั่นด้วย
อืม ครับ
เป็นเรื่องที่เราจะได้ไปพิสูจน์ ว่า ระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเขมรเนี่ยมีอะไรมาก่อนกันอย่างไร และเราจะเห็นการผสมปนเปกันระหว่างพุทธศาสนา แล้วก็ศาสนาฮินดู
ครับ
เพราะที่นั่นจะมีทั้งพระพุทธรูปและเทวรูป
อืมต่างกันที่พี่เคยพูดโดยเฉพาะเรื่องของเจดีย์อ่ะใช่ไหม
อืม
ใช่
อ๋อเจดีย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลานี้เพชรบูรณ์มีคนนิยมไปเพื่อที่จะไปที่ศรีเทพแต่เพชรบูรณ์มีอะไรมากไปกว่านั้นค่ะ
อ่า อื
เอาละนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวเรามาติดตามดูว่าเพชรบูรณ์มีอะไรสักครู่เดียวครับ
ม
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงที่สองของเมืองรองต้องไปเที่ยวครับเราเที่ยวกันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ต้องไปเขาค้อค่ะ
ไปเขาค้อใช่แน่นอน
เขาค้อเนี่ยมีประวัติศาสตร์สำคัญเพราะว่า ตอนที่เกิดเหตุนักศึกษา เขาหนีความผิดในฐานะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย
อือหือ
เขาไปอยู่กันที่เขาค้อนะคะที่นั่นก็จะมีกระท่อมมีอะไรต่างๆยังเหลือซากนะ
ครับ
เพราะพี่ไปถ่ายหนังเรื่องพรางชมพูไปถ่ายที่นั่น แอดเขาก็แสดงด้วยและแอดเขาก็เคยไปเขาก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยเขาเคยอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนี้อะไรต่างๆนานา แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปจนถึงสุดยอดข้างบนเลยค่ะ
อืม
แล้วเราจะเห็นมีการปักธงมีอะไรต่างๆอุ้ยคือน่าไปมากเลยทีเดียวมันเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เราจะได้เห็นซากของการที่เด็กๆเขานักศึกษาเขาไปอยู่กันที่นั่น โดยที่เป็นคนที่หลงไหลได้ปลื้มลัทธิคอมมิวนิสต์
อืม
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเมื่อเรามีนโยบายประกาศให้อภัยและเรียกพวกนี้เป็นพวกพัฒนาชาติไทยเขาก็กลับเข้ามากันแล้วโอ้คนเหล่านี้ตอนนี้เป็นพ่อค้าวานิชก็มีเป็นนักเป็นรัฐมนตรีก็มีแต่พวกเขาเนี่ยคือเป็นอดีตคอมมิวนิสต์
อ
อืม
ต้องไปที่เขาค้อ
ืมเขาค้อ
ใช่ เขาค้อไป ไป
นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะไปกินไก่ย่างอะไรคะ
วิเชียรบุรี
โอ้เก่งนะ
ไก่ย่างวิเชียรบุร
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
เนี่ย
ี
โอ้จริงๆแล้ววิเชียรบุรีเนี่ยมีอยู่ทั่วสายภาคกลางนะตามริมถนนน่ะ
ยาว ๆ ไปจนถึงเลยนะ จริง ๆแล้วนะ
ใช่
เมื่อก่อนลูกน้องพี่มีอยู่คนหนึ่งเวลาเห็นวิเชียรบุรีที่อื่น วิเชียรบุรีมาขายมาตรงนี้กลับเพชรบูรณ์ไป
<laughs> อ้าว
ก็เหมือนเขาสวนกวางต้องกลับไปขอนแก่นนั่นแหละ
จริงๆอ่าอ่าใช่ใช่จริงๆแล้วเสน่ห์ของไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่มาจากไหนครับ
ใช่
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเขาสวนกวางพี่รู้มันแห้งๆมันไม่แฉะ
อืมอันนี้อาจจะช่ำๆหน่อย
นะ แต่วิเชียรบุรีพี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้กินจนกระทั่งสังเกตได้ว่าคืออะไรแต่เคยกิน นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีชื่อคือตอนนี้ไก่ย่างที่มีชื่ออ่าก็คือถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็มีวิเชียรบุรีกับเขาสวนกวาง
อือหือ
เขาสวนกวางเนี่ยต้นต่ำเออต้นต้นตอก็อยู่ที่ขอนแก่นถ้าวิเชียรบุรีก็อยู่ที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
แล้วก็มีขนมจีนสมุนไพร สีสวยสวยสีชมพูสีเขียวสีม่วงเพราะแทนที่จะเป็นเส้นสีขาวธรรมดาเขาก็เอาสมุนไพรใส่เข้าไปแล้วสีมันก็สวยงาม
อืม
นะคะ
มีหลากสี
อ่าแล้วถ้าเกิดอยากสนุกก็ไปปีนต้นมะขาม
อ่าฮะติดไม่
กินต้นมะขาม
ยังไงทำไมต้องอยู่กับต้นมะขามด้วย
ก็เพชรบูรณ์ก็มีมะขามเยอะไง
อ๋ อ
มะขามหวาน
<laughs> ที่พูดอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนมีคนเขาเอาเอ่อ รีสอร์ทที่เพชรบูรณ์มาขายพี่ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยคือเพชรบูรณ์ยังไม่มีการโปรโมทเลยทั้งสิ้นไม่ว่าจะพระดำน้ำไม่ว่าจะเป็นเขาค้อไม่ว่าจะเป็นหรือศรีเทพก็ยังไม่เคยมีคนพูดถึงเลยมันนานแล้วประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว พี่ก็ถามบอกน้อง ถ้าน้องตอบคำถามพี่ได้พี่จะซื้อ คำถามอะไรครับ ถ้าสมมติพี่ซื้อแล้วพี่ไปเที่ยวไปนอนพักรีสอร์ทของพี่ถ้าพี่ออกจากบ้านแต่ไม่ไปปีนต้นมะขามมีอะไรให้พี่ทำไหม
อืม
<chuckles>
อีเด็กที่มาขายยังนึกไม่ออกเลยอะ
อืม
ว่าจะให้ไปทำอะไร
นึกไม่ออกก็บอกว่าก็มีแต่มะขามนั่นแหละ
เออคือไอเราเนี่ยรู้จักว่ามีมะขามหวานเพชรบูรณ์ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่ไปปีนต้นมะขามเล่นเนี่ยพี่มีอะไรทำไหม
เออ
ไม่ได้ทำอย่างมากก็ไปถ่ายรูปว่าเดี๋ยวนี้สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆมาเยอะมีกังหันลมใช่ไหมกังหันลมอ่ะใช่ใช่เดี๋ยวนี้
<chuckles> เออกังหันลมก็มีหลายจังหวัดเหมือนกันเนาะ แปลกจังเลย
กลายเป็นสถานที่ที่แบบหลายคนชอบไปถ่ายรูปอะนะ
เรารู้จักน้ำหนาวไหม
รู้จักอุทยานน้ำ
อ่าน้ำหนาว
เอ
หนาว ผม
ใช่น้ำ
อ
ไปพักมา
หนาว
เห็นไหมล่ะ
สมัยก่อนหน้านี้
แล้วก็ภูอะไรอีกนะ
แล้วจังหวัดอะไร ก็เพชรบูรณ์ทำไมไม่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
พูดล่ะ
น้ำหนาวเขาค้อ
ภู ภูทับเบิก
อ่า
อย่างเงี้ย
คือเขามีที่เที่ยวเยอะเพชรบูรณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะแต่ตอนเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วที่เด็กมาขายรีสอร์ทให้พี่เนี่ย
อืม
เขาไม่ทำการบ้าน
ช่วงหลังต้องบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวเก่งแล้วทำให้นักท่องเที่ยวไปในแง่ดีก็คือว่ามันไม่ไกลเหมือนทางภาคเหนือ
เขาตอบพี่ไม่ได้ ตอนรู้ไหมเกิดขึ้นสมัยใคร ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยตอนเป็นนักข่าวน่าจะรู้จัก
สมัยรัฐบาลน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลผู้ว่า ชื่อผู้ว่าดิเรก
ดิเรก
ดิเรกถึงฝั่ง
อ่า
ทะ
เหรอ
ใช่
เหรอ
เขาเป็นผู้ว่าที่เก่งมากและทำให้เพชรบูรณ์ดัง
อืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเพชรบูรณ์นั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและอยู่ใกล้พิษณุโลกน่าเสียดายที่เวลาเราไปเนี่ย เราจะต้องเดินทางด้วยเครื่องบินไปพิษณุโลกแล้วก็ไปขับรถต่อหรือไม่ก็ขับรถไปเลยถ้าขับรถไปนะคะ
ลงพิโลกลองรถต่อ อืม
ถ้าต๊อบขับรถออกจากกรุงเทพประมาณสักหกโมงเช้านะคะ
อืม
แล้วกลับถึงกรุงเทพสามทุ่มกว่านะคะ สามารถไปได้ในวันเดียว ไปเที่ยวศรีเทพนี่แหละวันเดียว
อืม
อ่าใช่ใช่
นัดหมายกันหกโมงล้อหมุน แล้วก็ขับรถไปให้ถึงศรีเทพเลย
อืม
แล้วก็เที่ยวศรีเทพจนกระทั่งเวลาประมาณสักหกโมงขับกลับ สามทุ่มก็ถึงเทพแล้ว
อืม
อืมมา น่าสนแหมที่ชวนไปไปพิษณุโลกวันหนึ่งยังคิดแล้วคิดอีกเลยนะ
<laughs>
เอ๊ะ
ไม่ถ้าค้างคืนพี่ไปไม่ได้แต่ถ้าไม่ค้างคืนนะพี่ไปได้
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วเพชรบูรณ์นี้ถ้าเราดูแล้วเหมือนทรัพยากรหลักๆเขาจะเป็นธรรมชาติในการที่เป็นจุดขายในการท่องเที่ยวไหม
เอางี้สมัยก่อนที่ยังมี
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เนาะ
ยังไม่มีการพูดถึงศรีเทพเขาคือเขาค้อ
น่า ผมผม
ที่คนไป
อืม
ก็ดัง
เที่ยวแล้วต่อมาก็มาตามด้วยภูทับเบิก
อ่า
เมื่อก่อนนี้โอเคก่อนหน้านั้นก่อนภูทับเบิกจะเป็นเขาค้อกับน้ำหนาว
อ่าครับใช่
อ่า ทีนี้พอตอนหลังมาเนี่ยก็มีพวกหนุ่มสาวเนี่ยไปบุกเบิกภูทับเบิกขึ้นมามันก็กลายเป็นอันนี้แล้วก็ท้ายที่สุดในปีหกหกเราก็ได้ศรีเทพเป็นเมืองเอ่อเป็นแหล่ง
บุกเบิก อืม ในสีเทพมาอืม
มรดกโลกขึ้นมา ก็คือทำให้เมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเมืองรองเนี่ยนะครับ
เออ ครับ อืม
สามารถจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเป้าหมายได้เลยเพราะทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลายมาก
นั่นน่ะสิ ครับ อืมเพราะว่าเมื่อกี้กำลังคิดที่ต๊อบพูดว่าบางทีบางคนอาจจะแบบไม่ต้องแบบไปถึงเหนือสุดอย่างนี้เนาะแล้วเบรกแค่แบบเหนือตอนกลางอย่างนี้นะแล้วก็โอเคแล้วล่ะอะไร
ใช่ เออย่นระยะเวลาทะเดิน
แต่เมืองพวกนี้
อย่างเงี้ย
ทาง
เป็นเมืองนอกเส้นทางอ่ะใช่ไหม
อาใช่แต่มัน
อ่า
พิจิตร
นอกเส้นทาง
ต้องไปพักที่นู่นเลย
อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์
อืม
อืม
อุทัยธานี
มันไม่ใช่ทางผ่านไง
อืม
เมืองพวกนี้ไม่สมมติเราขับรถทางสายเอเชียขึ้นเหนือเนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
เราจะผ่านชัดเจนมากก็คืออยุธยาอ่างทอง
ลองสิงห์บุรีชัยนาท
สิงห์บุรีชัยนาท
อืม
นะ
นครสวรรค์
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 กำแพงเพชรอะไรเงี้ยแต่อุทัยไม่ผ่านค่ะ
กำแพงเพชร
อ่าต้องต้องฉีกไป
ใช่
อุทัยเป็นทางลึกเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่นี่ก็เมือง
อืม
เพราะฉะนั้นเมืองที่อยู่ทางลึกเข้าไปเนี่ยถ้าไม่ส่งเสริมกันอย่างจริงจัง
รอง
ครับ
ไม่ทำการตลาดอย่างเข้มข้นก็ยากนะที่จะทำให้มีนักท่องเที่ยวไป
อืม
แต่จริงๆเมืองเหล่านี้ ถ้าหากว่าเราไปทำการสำรวจทรัพยากรทางการท่องเที่ยว มีหลากหลายมากอย่างอุทัยพี่ไปมาเนี่ยนะครับได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีในสมัยที่คุณธาดาเขาเป็น
อืม
นายกเทศมนตรี เป็นเมืองที่มีอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยไอติมก็อร่อยนะครับเราสามารถไปเยือนวิหารแก้วนะคะ
อืม
อืมอ๋อวิหารแก้วอุทัยธานี
ใช่ไหม เออเราสามารถขึ้นไปบนเขา
อืมครับ
นะอะไรต่างๆนานา แหล่งท่องเที่ยวมีเยอะมากโอ้ล่องแม่น้ำสแกกรังก็มีความสุขแล้ว
อืม
โอ้ตอนนั้นคุณชดาเขาเป็นเจ้าภาพนะคะ เขาเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ขึ้นเรือเลยค่ะพวกเราก็แล่งล่องแม่น้ำสแกกรังไปแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่ของคุณชดาไปพอขึ้นจากเรือพาไปตลาดไปกินไอตรงไอติมอีกอุทัยน่าเที่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าเมืองซึ่งอยู่นอกเส้นทาง
อืม อืม
ที่เป็นสายตรงแต่เป็นทางแยกเข้าไปเนี่ย มันทำให้เป็นเมืองเป้าหมายการท่องเที่ยวลำบากถ้าไม่ทำการตลาดเข้มข้น
อืมนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมานะสักครู่เดียวครับ
อืม
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับแหมเราได้เห็นแล้วนะครับว่าที่จังหวัดในพื้นที่ตั้งแต่พิษณุโลกไปอุตรดิตถ์ไป จังหวัดพิจิตร
พิจิตร
พิจิตร
เนี่ยมัน
เพชรบูรณ์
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 สุโขทัย
โอ้โหเหล่านี้นี่เป็นเมืองที่เรียกว่าอยากให้ทุกคนได้ควรจะไป
สุโขทัย
คือถ้าพูดถึงใครไม่อยากขับรถไกลก็นั่งเครื่องบินไปลงพิษณุโลกแล้วตรงนั้นเป็นตรงกลางเลย
ตั้งใจไปจริงๆ อืม
และอยากจะฉีกไปไหนก็ว่ากันไป
อืม
อืม
เสียดายเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่อันนี้มันถามจริงมันอยู่ที่รัฐบาลมันอยู่ที่ผู้ว่าหรืออยู่ที่การท่องเที่ยว
ไม่คือจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องอย่างนี้ ภาครัฐ ซึ่งภาครัฐก็จะมีผู้ว่ามีรัฐมนตรีมีประชาสัมพันธ์จังหวัดมีท่องเที่ยวจังหวัดมีวัฒนธรรมจังหวัดนี่คือกลุ่มภาครัฐ
อืม
แล้วก็ภาคเอกชนก็คือเหล่าบรรดาพ่อค้าวานิชทั้งหลายคนทำโรงแรมคนทำร้านอาหาร
ภาคเอกชน ท่อง
อืม
คนทำยานพาหนะคนทำแหล่งท่องเที่ยว
เที่ยวเอยเอย
แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเราเห็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเองเนี่ยทำให้เป็นจากที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยกลั่บกลายเป็นว่าเป็นคาเฟ่เป็นโฮมสเตย์
ถูกต้อง อา กลายเป็นสวนกลายเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
เอ่อเป็นไร่องุ่นเป็นไร่อะไรอย่างเงี้ย
คือทรัพยากรการท่องเที่ยวมันมีทั้งที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติกับมีที่สร้างขึ้นมา
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีคนสร้างขึ้นมาเยอะ
อืม
อย่างบางคนอยากไปญี่ปุ่นไม่มีตังค์ไปญี่ปุ่นก็ไปเชียงใหม่ก็ได้ <laughs> เชียง
อ่าไปนี่ไงชัยปราการฮิโนกิ
เอ่อเชียงใหม่เนี่ยก็มีแหล่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนั้นมันก็สร้างได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นจังหวัดที่ทำมาหากินกับการท่องเที่ยวไม่ว่าเราจะมีทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยธรรมชาติหรือไม่มีมันสร้างได้นะคะ
เออ ใช่ใช่ อืม
เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะเราจบกันไว้ที่อันดับที่สิบอันดับที่สิบนะฮะพิษณุโลกแล้วก็เมืองข้างเคียงนะครับที่เป็นเมืองที่เจริญนะฮะติดอันดับของประเทศไทยสัปดาห์หน้าจะเป็นอันดับที่สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ดจะมีอะไรบ้างนั้นต้องติดตามนะฮะสัปดาห์นี้ผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์ศิรีวงศ์มนทาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ